เอาสวัสดีครับ FC ครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรสารยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ เอานะครับ วันนี้เราก็ มาเจอกันอีกวันครับ พี่น้องยังอยู่สวนผักเหมือนเดิมครับนะกับทีมงานลุจิรัตฟาร์มนะครับลุจิรัตผักสดครับผม นี่ก่อนถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็มารับซื้อผักเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ วันนี้เจอกันที่ ตลาดนัดของถมครับตรง หน้าเทศบาล ตำบลปากบวนนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องวันนี้นะ เอาผักสดๆครับพี่น้องนะครับไป นะครับ ไปส่งถึง บ้านเลยนะครับเนี่ย เจอกันครับคืนนี้เย็นนี้นะครับ ที่เทศบาลตำบลปากบวนนะครับ ผักอวบๆครับพี่น้องนะครับปลอดสารพิษครับ นี่ครับโอ้โหผัก ตุ้งดอกพี่น้องนะครับนะภาษาเลยเขาเรียกผักซอมดอกครับเนี่ยนะโอ้โห สวยครับสวยนะครับ ผักสวยมาก นะ ตื่นเช้ามาแล้วก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศนะครับ นี่สวยๆงามๆครับนะอยู่บนเขานะครับ ผมขี่รถขึ้นมาบนเขาครับวันนี้ครับพี่น้อง ทีมงานครับทีมงานนะครับ ทีมงานเด็ดผักครับของ เสียเดชาเขาแหละพี่น้องนะครับนะ นี่ครับเด็ดไปก็ประมาณนี้ครับ โอ้ผักสวยครับผักสวย อวบมากเลยนะครับ เดือนหนึ่งพี่น้องนะครับนะปลูกประมาณเดือนกว่าๆ45 วันครับนี่เป็นเดือนหนึ่งแหละพี่น้องนะครับนะ ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ โอ้นั่งเอาเลยพี่น้องนั่งเอาเลยโอ้ย หามเอาเพื่อนกันแห้งเด้อถ่ายคลิปเลยเด้อดิเด้อ <laughs> เออถ่ายทางนาก็ได้เออ
มามามา
โอ้เลี้ยวหักเลยว่าจวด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 เลยพุ่น
<laughs>
เรื่องนี้เนาะก้มเก็บผักด้วยเฮียงไหนเนาะโอ้ยเจ้าก็ได้
มันเงยหาทางเงยบ่ได้เด้
มันเป็นทางเงยเว้ย เอาพี่น้องโอ้ยผักงามครับ <laughs> โอ้หมอลำดีก็ที่ได้ไปเรื่อยๆอยู่ดอก <laughs> มื้อนต่อชัยก็มื้อนเนี่ย เออ นำรถ มื้อเฮือบ่ มันเสาร์พอดีเนาะ พี่น้องครับ โอ้ย ลีลา ไทยเมียงกาญ เห็นบ่ บ้านเจ้าเมียงกาญเนาะ เห็นบ่ นี่กาญนี่สุพรรณ
ผู้ใด
แม่น โอ้ย ผิดคนตัวนี้
เว้ย ไปกับอยู่บ้านเพิ่มนี่ล่ะ
บ้านเพิ่มตัวนี้แหม โอ้ย เรียกว่าไทยเมียงกาญ โอ้ ไทยเมียงกาญอยู่พุ่นบ่ได้ โอ้ ย่านเขาไทยดัก
เออ ไทยเมียงกาญนะ ไทยเมียงกาญไม่ปากไม่ติง
ขนาดเจ้าเป็นไง ขนาดเจ้า
ขนาดนะ เอาอันจะหักก็ได้ 10 กว่ามือหนึ่ง หักได้ 10 มือหนึ่ง
เฮ็ดได้เด็ดง่ายปะ
บ่แล้ว อันดอกก็ได้ 15 มื้อ
ดอกอะ
แม่น พุ่นละเบิดทุกโมงก็สิไปหาของก้อย
ปิดท้ายรายการพอดี
แม่น บ่ได้อีกรอบหนึ่งก็สิลุยของเพิ่น
อีกรอบหนึ่ง
ของหวานอีกเทื่อหนึ่ง มีหน้าไหม ให้เอาคืนให้เขาเจ้าไหม
โอ้ เซาเพิ่น
แม่น เซาเพิ่นก็
เซาของส่วนเลย
อัน ห้องเจ้าของจาก อบต. อันบ้านลาด อบต. ยังก็ละห้องคนวิจารณ์ไหม
โอ้ เขายังวิจารณ์นะ
แม่น
เออ โอ้ เร็วพี่น้อง ฝีมือครับ ฝีมือ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ผักสวยมากครับพี่น้องนะ น่าจะประมาณสองงานได้ครับพี่น้องนะครับ นะ 200 ตาราง จัดเป็นล็อกเป็นล็อก ทำดีครับ ทำดีนะพี่น้อง โอ้ มีหลายรุ่นเลยนะพี่น้องนะ ดู เดชาครับ เดชาผักสดครับนะ รับซื้อโดยรุจิรัตน์ผักสดครับวันนี้ครับ แพ็คขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับนะ รถจอดอยู่นู่นครับ งาเว้าพื้นกันเด้อ ออกสื่อได้เจ้า <laughs> ให้พี่น้องดูครับบรรยากาศครับนะคลิปเต็มครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะทำ คลิปจดนะครับนะให้ดูอยู่นะครับนี่โอ้โหสวยงามครับ อันนี้คือวิถีเกษตรนะครับอีสานตอนบนครับนะ เพียงพิกัดวันนี้เราก็อยู่บ้านสามกคครับ เทศบาลตำบลนนปอแดงครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ
เรื่องแล้ว
นี่
ขอสาวให้คนมากระดุม
ไปยอดคนเร็วๆปะเนี่ย
ยากฝันนี่คือ
จะไปยอดคนบ่เนี่ย
เขาอยู่นครพนมก็ไปหาเขาเขาก็วางที่แล้วแม่นบ่
ไปหากัน จะสร้างก็นำบ่ให้
หากันกระจ้างบ่เขาบ่ให้ขอมาสั่นนี่เนี่ยสอนเจ้าค่อยบอก แล้วอะไรยังอยากให้ขอนะ ได้หน่อย
บรรยากาศครับ น่าจะเอาได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ รอให้ดอกมันออกครับช่วงที่ออกไปพร้อมกันนะครับถ้าออกพร้อมกันเนี่ยโอ้ เอาไปหมดละพี่น้องนะครับนะดูเข่งครับ เข่งจัดเตรียมวาง นะพี่น้อง ดูบรรยากาศประมาณนี้ครับนะก่อนที่เราจะเอาผักไป มัดนะครับนะก่อนที่จะไปทำครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับไว้ตามต่อกันในคลิปต่อไปครับ ระหว่างที่เรากำลังรอนะครับฤดูการเก็บเกี่ยวนะพี่น้อง สำหรับรถสีขาวเราก็จัดให้ไปดูคลิปหนึ่งแล้วนะครับนะท่านไหนที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูเด้อนะครับ ปีนี้นะครับคลิปนะรู้สึกว่าจะ มีแต่คลิปผักเยอะนะครับพี่น้องนะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับนะ เปลี่ยนแนวเกษตรใหม่นะครับนะ ให้พี่น้องได้ดูกันหลากหลายนะครับหลากหลายเนื้อหาหลากหลายอาชีพนะครับนะเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ